มาวิเคราะห์เจาะลึกผังบ้านกันนะครับวันนี้เราใช้ฮวงจุ้ยชัยภูมิมาเล่นๆกันฮะโอเคคำถามก็คือถ้าบ้านแหว่งมีปัญหาไหมร้ายกาจไหมเลวร้ายหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือถ้าแหว่งนิดแหว่งหน่อยก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากแต่ถ้าแหว่งมากซะจนมันเป็นสภาพที่เป็นตัว L จัดๆเลย L บางๆแห้งๆเลยหรือเป็นตัว M หรือเป็นตัว H หรือเป็นตัว T อะไรอย่างเงี้ยนะครับแหว่งแบบผิดปกติอย่างนั้นนะไม่ค่อยดีนะครับดังนั้นในจากประสบการณ์ที่ผ่านมาและการที่เราไปตรวจดูฮวงจุ้ยบ้านกันจริงๆบ้านที่เข้าทรงแบบนั้นเนี่ยมักจะมีอุปสรรคมากกว่าชาวบ้านครับกรณีนี้ถือว่าแหว่งไม่เยอะนะครับถือว่าแหว่งไม่ได้มากนะครับแต่ก็แหว่งแหละก็ย่อมดีน้อยกว่าบ้านที่เต็มพื้นที่นะอันนี้ก็คืออุปสรรคที่1ของบ้านหลังนี้นะครับถ้าพูดถึงหลักของฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยนะครับบ้านที่แหว่งเขามีความเชื่อกันว่าพลังงานส่วนนี้มันจะน้อยกว่าจริงไหมถ้าเราแบ่งบ้านเราเป็นส่วนออกเป็นแบบตามทิศทางเนี่ยเป็น8ทิศเท่าๆกันเนี่ยนะครับเป็น8ทิศเท่าๆกันเห็นไหมเราจะเห็นว่าบ้านทุกส่วนมันจะมีพื้นที่เท่าๆกันที่เอาไว้สะสมพลังงานได้ยกเว้นส่วนที่เป็นส่วนแหว่งเห็นไหมส่วนที่เป็นส่วนแหว่งเนี่ยพลังงานเขาจะเก็บได้น้อยน้อยมากเพราะว่ามีพื้นที่น้อยกว่าไงดังนั้นเนี่ยพลังงานส่วนนี้ที่น้อยเนี่ยในทางหลักของวิชาฮวงจุ้ยก็ถือว่าเปรียบเสมือนร่างกายของมนุษย์ที่เลือดมันไปเลี้ยงได้น้อยนะลมปราณไปถึงได้ยากนะนี่คือเหตุผลนะดังนั้นก็แปลว่าพลังงานบ้านมันก็จะไม่ค่อยเต็มในบางพื้นที่นั่นเองนะแล้วถ้าเรารู้วิชาดาวเก้ายุคนะครับดาวเก้ายุคจะบอกได้นะว่าตรงนี้คือทิศอะไรเขาก็จะพยากรณ์ได้ว่าพลังงานตรงนี้จะน้อยเพราะมันมีพื้นที่ให้เก็บน้อยลงจริงป่ะมันแหว่งไว้อะตัวบ้านมันน้อยกว่าที่อื่นอะในทิศเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าอย่างเช่นยกตัวอย่างถ้าเป็นทิศเหนือเนี่ยทิศเหนือมักจะหมายถึงดาวหนึ่งนะดาวหนึ่งของทิศเหนือเนี่ยมันก็จะหมายถึงเรื่องเงินสดบ้านไหนที่ตรงนี้เป็นทิศเหนือนะสมมติตรงนี้เป็นทิศเหนือเนี่ยแล้วแหว่งไปอย่างเงี้ยก็มักจะมีปัญหาเรื่องการภาพคล่องนะครับการหมุนเงินเป็นต้นนะหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆลำบากเดินทางไปไหนมาไหนมักติดขัดมันสามารถพยากรณ์ได้ถึงระดับว่าจะส่งผลกับใครส่งผลเมื่อไหร่นะครับและจริงๆวิธีแก้อันนึงที่ค่อนข้างง่ายเนี่ยก็คือเราใช้กระจกเงาก็ช่วยได้นะครับช่วยให้ดูเต็มขึ้นยกตัวอย่างเช่นกำแพงฝั่งนี้ภายในนะติดกระจกเงานะครับติดกระจกเงานะ ให้มันสะท้อน ช่วยแก้ได้ให้ดูเต็มขึ้นหรือฝั่งนี้ก็ได้นะครับฝั่งนี้ก็ได้ ติดกระจกเงานะครับ มันก็เหมือนเติมนะเป็นให้พลังงานชี่มัน double ขึ้นมาได้นะครับอ่ะนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแก้ตามหลักวิชาฮวงจุ้ยแล้วกันนะครับดังนั้นบ้านใครที่ มีจุดแหว่งอย่างนี้ก็ไปเติมกระจกเงาไม่ต้องทั้งแผงก็ได้นะเติมเป็นส่วนๆก็ยังดีกว่าไม่ทำนะครับนี่คือจุดสำคัญมากนั่นก็คือประตูตรงกับบันไดเลยครับถ้าถามผมนะครับไอ้จุดแหว่งตรงนี้สมมติ10คือร้ายสุดๆนะจุดแหว่งตรงนี้ผมให้สัก7คะแนนก็คือร้ายร้ายมากนะครับแต่ไอ้ประตูตรงบันไดตรงนี้ผมให้10เต็ม10เลยในความร้ายของมันนะพลังงานชี่เป็นพลังงานที่ก่อเกิดได้ในสภาวะแวดล้อมที่ดีนะครับคำว่าชี่ภาษาจีนก็แปลว่าพลังงานด้วยพลังงานชี่เวลาเข้าบ้านมานะครับถ้าเจออะไรที่มันเป็นของอัปมงคลเช่นแหลมเช่นคมเช่นมืดเช่นเน่าเช่นหลุมเช่นบ่อเช่นอะไรอย่างนี้นะครับมักจะหายไปเลยพลังงานชี่มันสูญสลายได้ง่ายเพราะฉะนั้นกรณีที่เปิดประตูบ้านมาแล้วเจอบันไดแบบนี้นะครับมันก็เหมือนเจอมุมของบันไดทำลายทันทีเนาะชี่ไม่เข้าบ้านครับโดยส่วนใหญ่ก็หมายถึงว่าโชคลาภไม่มีนะครับหมายถึงอะไรอีกหมายถึงเงินทองรั่วไหลหมายถึงการอยู่ไม่ติดบ้านนะครับโอเค บันไดตรงประตูเนี่ยคนบ้านนี้มักจะอยู่ไม่ติดบ้านนะครับ ปัญหาที่มันอาจจะเรื้อรังหรือสื่อสารหรือส่งไปถึงด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่บันไดอยู่ตรงแก่นกลางของบ้านเลยเนาะคำว่าแก่นกลางของบ้านก็คือกรณีที่เราดูจากหน้ากว้างของบ้านนะครับ ตรงฝั่งเป็นฝั่งเดียวกับประตูเนาะเราหาร2นะครับก็คือกึ่งกลางของบ้านเนี่ยแก่นกลางของบ้าน ถ้าบันไดอยู่แก่นกลางของบ้านและอยู่ด้านหลังโซนนี้ นะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคเกี่ยวกับกระดูกสันหลัง เจ็บไข้ได้ป่วยปวดหลังนี้ได้ด้วยนะ และยิ่งถ้าตรงประตูนะครับถึงจะส่งผลชัดๆ ถ้าไม่ตรงประตูก็ส่งผลไม่ชัดไม่หรืออาจจะไม่ส่งนะฮะโอเค นี่ก็เป็นจุดที่เราแอบเจอก่อนนะครับ ในลักษณะนี้นะ ถ้าเจอผังบ้านนี้ก็เรารู้ว่าสิ่งที่ต้องดูคืออย่างนี้นะ อย่างอื่นนะครับ เท่าที่เห็นเนี่ยไม่ผิดเลยนะครับ ค่อนข้างดีทีเดียวนะฮะนะเตาแก๊สอยู่ตรงนี้เห็นไหม นะครับ ไม่ได้ตรงข้ามกับซิงค์น้ำอะไรไม่เป็นไรนะครับ ถูกหมดซิงค์น้ำอยู่ตรงนี้จริงไหมทีนี้มันก็จะเป็นเรื่อง detail แล้วว่าเตาแก๊สควรอยู่ตรงนี้หรือไม่นะครับ ซึ่งวิชาของฮวงจุ้ยชัยภูมิเนี่ยเขามักจะไม่ค่อยอยากให้เตาแก๊สอยู่บริเวณหน้าบ้านเท่าไหร่นะครับ จริงๆแล้วส่วนตัวผมนะ เอา living room มาไว้โซนนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็เอา kitchen เนี่ยไปไว้โซนนี้น่าจะสมดุลกว่าสลับกันระหว่าง living room กับ kitchen นะครับแต่มีข้อยกเว้นนะครับ ถ้าเกิดไปใช้วิชาอื่นๆ แล้วปรากฏว่าเฮ้ยตำแหน่งนี้วางเตาดีแก๊สดีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหานะเป็นข้อยกเว้นที่วางได้ไม่ผิดนะครับ โอเค มาต่อกันนะฮะกับผังบ้านชั้น2เนาะผังบ้านชั้น2นะครับก็ตรงนี้จะเป็นบันไดใช่ไหมโอเคนะฮะก็น่าจะเป็นทางขึ้นมาจากทางขึ้นบ้านมาจากชั้น1นั่นเองนะฮะแล้วตรงนี้เป็น double volume นะครับก็จะเป็นส่วนที่เป็นโล่งๆไปมองเห็นพื้นที่ชั้น1ไม่ผิดอะไรนะครับ พวกนี้มีได้ ถูกต้องนะฮะไม่ได้แบบเป็นเรื่องผิดอะไรนะครับโอเค เราลองมาไล่กันทีละห้องนะครับ bedroom 1ถูกต้องนะครับ bedroom 1ถูกต้องคำว่าถูกต้องเนี่ยคือผมดูจากอะไรนะครับ ผมดูจากหัวเตียงนะครับ การวางฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดนะหัวเตียงควรอยู่ไกลประตูที่สุดนะครับนะในวิชาฮวงจุ้ยเราสอนหลายรอบนะว่ามุมทะแยงนะครับจากประตูนะครับจะเป็นมุมโชคลาภนะครับเพราะฉะนั้นมุมโชคลาภอยู่แถวนี้ของห้อง bedroom 1นะฮะเราควรจะเอาหัวเตียงไปไว้ใกล้ๆมุมนี้นะครับตรงนั้นตรงนี้ก็ถูกแล้วนะครับจะเสียตรงไหนรู้ไหมเสียตรงนี้เลยฮะเนี่ยหัวเตียงเนี่ยมันไปชนกันกับอ่างแช่น้ำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวมันจะใกล้กับน้ำเกินไปความชื้นเนี่ยเอาตรงๆเลยครับมันทะลุผ่านกำแพงได้ไหมคุณคิดว่าทะลุผ่านกำแพงได้นะคือผมเชื่อว่ามันน่าจะมีวัสดุที่กันความชื้นได้ 100% นะคิดว่าบ้านอาคารส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นวัสดุแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความชื้นทะลุกำแพงได้นะสะสมกันนานๆเข้าหลายอยู่หลายปีแรมปีเข้าเนี่ยความชื้นน่าจะค่อยๆสะสมเพราะเราจะเห็นว่าสีมันก็ร่อนใช่ไหมบางครั้งเราเห็นเวลาที่มี สีกำแพงห้องน้ำมันร่อนได้มันเย็นบางทีเชื้อรามันเกาะได้นะครับมันน่าจะทะลุได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยความชื้นที่มันทะลุกำแพงมานะครับก็จะส่งผลมาถึงหัวเราโดยตรงเลยนะเพราะจุดนี้ไร้กาศนะครับผิดก็คือผิดตรงนี้เลยล่ะวิธีแก้ไม่มีนะครับต้องย้ายหัวเตียงอย่างเดียวเลยครับคุณย้ายหัวเตียงมาไว้ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นการแก้ที่ดีกว่าไม่ให้อยู่ใกล้ห้องน้ำจนเกินไปนะครับนะแล้วถ้ามีกระจกมีหน้าต่างอยู่ด้านหลังหัวเตียงก็ติดม่านทึบไปนะครับมาดู ห้อง laundry ห้องซักล้างนะครับ ไม่เชียร์นะฮวงจุ้ยบ้านไม่ควรมีตรงนี้เลยนะฮะเพราะมันระบายไม่ได้เลยนะ เห็นไหมเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำอีกนะครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าคุณเอาเหมือนเอาน้ำไว้กลางบ้านเลย แต่มันไม่ได้เป็นจุดกึ่งกลางบ้านเนาะ แต่มันเป็นกลางพื้นที่นะครับ แล้วมันไม่มีที่ระบาย คำว่าไม่มีที่ระบายก็คือคุณดูสิมันไม่มีกระจกสักบานตรงนี้เลยเนาะ เห็นปะไม่มีหน้าต่างกระจกสักบานเลยนะครับ ตรงนี้นะ เพราะส่วนใหญ่หน้าต่างกระจกน่าจะเป็นแบบนี้จริงป่ะนะครับอันนี้มันไม่มีนะครับ มันเป็นกำแพงทึบ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันจะความชื้นมันจะเยอะมาก โดยเฉพาะจากตู้ซักผ้านะ ห้องซักล้างเนี่ย วิธีแก้ก็คือต้องมีเครื่องดูดอากาศแรงๆเลย ดูดความชื้นออกให้หมด กันความชื้นออกให้หมดนะครับ หรือทำหน้าต่างเพิ่มเพื่อให้มันมีทางให้ระบายเนาะ กรณีแบบนี้ทั้งห้องน้ำทั้งห้องซักล้างอยู่ตรงอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีทางระบาย เวลามีความชื้นทางระบายมีทางเดียวเลยก็คือประตูครับ พอมันออกมาทางประตูมันก็กระจายไปได้ทุกบ้านเลย ทั้งทั่วบ้านเลยจริงไหมเนาะ ถ้าเป็นเชื้อโรคเชื้อราใดๆก็เตรียมรับกันนะครับ ก็จะเป็นโรคทางเดินหายใจโรคเกี่ยวกับธาตุน้ำนะ เกี่ยวกับปอด เกี่ยวกับน้ำจะมีปัญหาได้นะครับ มาดูห้องนอน3นะครับ ไม่ผิดนะ หัวเตียงถูก ผิดอยู่ข้อเดียวเลยครับ ก็คือตำแหน่งเตียงเนี่ยมันไปตรงกับตำแหน่งเตาพอดีเลย เวลาเรามีบ้าน2ชั้นขึ้นไปนะครับ เวลาดูชั้น1ต้องจำ2อย่าง จำเตากับจำประตูบ้านให้ได้ ว่าอยู่ตรงไหนเนาะ ตรงไหนเป็นเตา ด้านบนไม่ควรเป็นเตียงนะครับ วิธีแก้ก็ต้องขยับเตียงนะ หรือขยับเตาเลือกเอาเนาะ ห้องนอน1เนี่ยติดกับน้ำ ห้องนอน3ติดกับไฟครับ <laughs> ใครนอนห้องนอน3ก็ร้อนกายร้อนใจ มีแต่เรื่องร้อน ใครนอนห้องนอน1ติดกับน้ำก็จะมีแต่เรื่องเศร้าโศกเสียใจซึมเศร้าบ้านนี้ ไม่ดีตรงนี้นะพลังงานน้ำพลังงานไฟวุ่นวายปั่นป่วนนะครับวุ่นวายปั่นป่วน บ้านหลังนี้นะครับชั้น1ทางเข้าอยู่ตรงไหนฮะถ้าดูไม่ผิดก็ทางนี้จริงไหมบ้านหลังนี้ค่อนข้างสมมาตรนะครับค่อนข้างดีบางคนบอกอาจารย์ตรงนี้ยื่นเกินหรือเปล่ายื่นเกินนะครับถูกต้องนะครับเพียงแต่ว่าฮวงจุ้ยเขาบอกว่ายื่นเกินดีกว่าว่าแหว่งอันนี้แต่ว่ามันควรจะยื่นเกินนิดหน่อยอันนี้มันเหมือนจะยื่นเกินเยอะไปนิดหนึ่งเวลาพยากรณ์เนี่ยนะบ้านที่มีส่วนที่ยื่นเกินเยอะไปนิดนึงอย่างเงี้ยนะครับเขามักจะให้ทายว่าบ้านหลังนี้จะมีอะไรที่เกินกว่าปกติ ในทางที่ไม่ค่อยดีนะฮะ ถ้าพูดถึงสุขภาพร่างกายก็อาจจะแบบเรียกว่าอะไรมีอะไรที่มันมากเกินส่วนเกินออกมาอะไรเงี้ยนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนื้องอกอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นบ้านอย่ายื่นเกินเยอะนิดเดียวพอเขาว่านิดเดียวก็คือให้มันแบบนูนๆออกมานิดหน่อยกำลังสวยนะครับดีกว่านะประมาณเส้นสีแดงเงี้ยใช้ได้ยื่นเกินอย่างเงี้ยคือกลายเป็นดีมากเลยด้วยนะแต่พอยื่นเกินมากๆเข้าระวังนะครับโอเค แต่ว่าโดยรวมนะครับถ้าเราดูจากภาพรวมก็ถือว่าเป็นบ้านที่มีความสมมาตรดีนะครับใช้ได้อยู่ทีเดียวประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้นะโอเคนี่จุดที่1นะที่เราเจอนะครับโอเคไปดูจุดอื่นๆกันนะครับมีอะไรบ้างห้องนอน Master Bedroom นะครับเป็นไงตรงกับห้องน้ำอีกแล้วนะครับอันนี้ ก็แก้ไม่ยากหรอกหาฉากกั้นนะครับ1อันจบไม่ต้องกั้นสุดปลายเตียงก็ได้นะครับแต่ว่ากั้นให้บังประตูห้องน้ำก็ช่วยได้แล้วนะฮะอะไรอีกครับโอ้บ้านนี้ผิดเยอะนะเนี่ยประตูตรงเตียงเลยเต็มๆนะครับเปิดประตูเข้าไปเจอเตียงเลยแก้ไงดีครับบ้านหลังนี้ก็ไม่ยากครับหาเฟอร์นิเจอร์มาบังสักอันหนึ่งนะตู้ก็ได้ตู้สวยๆเพราะว่าพื้นที่ปลายเตียงมันเยอะไปอยู่แล้วนะครับพื้นที่ปลายเตียงเป็นไงค่อนข้างใหญ่เนาะเยอะใหญ่นะครับหยางไปหน่อยนะหยางเกินไปพื้นที่ปลายเตียงเนี่ยถ้าเขาว่ากันว่าถ้าเกิดว่าเรามีพื้นที่ปลายเตียงเหลือเท่ากับขนาดของเตียงนะครับเช่นเตียงขนาดนี้แล้วนะครับเตียงคือยาวเท่านี้นะแล้วเรามีพื้นที่เกินขนาด1เตียงอย่างเงี้ยถือว่าใหญ่เกินไปต้องมีโซฟาเบดต้องมีอะไรบังนะครับต้องมีเฟอร์นิเจอร์มีโต๊ะมีอะไรก็ได้มีไปวางเพื่อให้แคบลงนะครับเพราะว่ามันกลายเป็นว่าเวลาเรานอนเนี่ยพลังงานมันไหลออกเยอะเกินไปกักเก็บไม่ได้นะครับห้องนอนที่ใหญ่เกินไปไม่ดีนะครับจะเกิดความฟุ้งซ่านเพราะห้องนอนที่ดีควรจะหยินมากกว่าหยางนั่นเองเนาะพอพื้นที่หยางมันเยอะเกินมันจะเป็นแบบนั้นฟุ้งซ่านหลับไม่สนิทนะครับจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมาพูดถึงบันไดหน่อยอย่างนี้เขาเรียกบันไดกลางบ้านหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือไม่เชิงใช้คำนี้แล้วกันนะเพราะจริงๆแล้วบันไดกลางบ้านที่ผมเรียนมาเนี่ยตามหลักที่ผมเรียนมาเลยนะบันไดกลางบ้านมันต้องเป็นแบบกรณีที่เราเดินวนรอบบันไดได้อย่างนั้นเราถึงจะค่อยเรียกเขาว่าเป็น บันไดกลางบ้านนะครับคือเดินวนรอบบันไดได้นะแต่ว่าบางสำนักก็อาจจะบอกว่าแบบนี้เป็นบันไดกลางบ้านก็ได้นะครับเพราะมันอยู่ตรงกลางพอดีใช่ไหมแต่สำหรับผมไม่ได้นับนะครับแบบไหนถูกแบบไหนผิดก็บอกยากแล้วกันนะแล้วแต่ว่าเราเชื่อสำนักไหนเนาะแต่ถ้าเกิดสำนักผมมันอย่างเงี้ยมันไม่ใช่บันไดกลางบ้านจริงๆแล้วมันอยู่ค่อนข้างไปทางหน้าบ้านด้วยซ้ำบันไดกลางบ้านต้องเดินรอบได้ครับเหมือนอยู่ลอยๆอยู่กลางบ้านอย่างนั้นจริงๆนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่ติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงอย่างไรก็คอยติดตามฝากติดตามทุกคนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม